อ่าครับ สวัสดีครับอ่าผมจะมารีวิวของ อ่าอุปกรณ์ทำคลื่น ดักไก่ดักนกนะครับ อ่าอันนี้เป็นห่วง ทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับ อ่าเลขแปดนะ ห่วงทองเหลือง หนึ่งร้อยตัวสามร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นห่วงสเตนเลส ห่วงสเตนเลส อ่า อ่าต่อไปครับอ่าเชือกผูกขาไก่ครับ ถักทั้งเส้นนะครับดูครับ ถักทั้งเส้น อ่าพร้อมมุกนะครับ รายละเอียดของร้านผม ถักทั้งเส้นนะครับ เชือกผูกขาไก่เส้นละ หนึ่งร้อยบาทครับ อ่าต่อไปครับ เชือกผูกขานกเขาใหญ่ อ่าระหว่าง นี้ครับระหว่างนี้เป็นเชือกถักนะครับ ด้านหลังนี้ เป็นเชือกหมุนเกลียว อ่า ลูกหมุนก็เป็นแบบ ทองเหลืองนะครับ เชือกผูกขานกเขาใหญ่นะ อ่าเอ็นครับเอ็นทำคลื่น ดักไก่ดักนกกวัก ถ้าดักไก่นี้ผมแนะนำเป็นแปดสิบนะครับ อ่าแต่ใช้ของไก่ป่าอย่างเดียวนะ ถ้าของนกกวักนี้ นกกวักเป็นเจ็ดสิบอ่าของไก่ ก็ได้ นกกวักก็ได้แต่อันนี้นกกวักไม่ได้นะครับได้ไก่อย่างเดียว ส่วนเบอร์ร้อย เป็นคลื่นตีนะครับทำเป็นคลื่นตีมันจะเป็นห่วงครับ เส้นใหญ่นิดนึง แต่ของร้านผมทำนี้เบอร์เจ็ดสิบเนาะ ที่ทำขายกันอยู่ อ่ารังเก็บครับ รังเก็บ เราก็มีขายนะครับ รังเก็บใหญ่นะครับ สองนิ้ว สีสันสวยงาม อ่าถ้ารังเล็กนี่มันจะเสีย ตรงที่เป็นหลักนะครับ มัน มันเกินนะครับ ถ้าใหญ่นี่มันมัน จุได้หลายหลายหลักนะครับ อ่าเชือกต่อเอ็นครับ ต่อเอ็นกับพันหลักแล้วก็ราวครับ อ่าสนใจก็สั่งได้ครับ ร้านขายครืนดักไก่ป่า อ่าสนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นั้นเลยครับ อ่า ครับ สวัสดีครับ